บทที่ 2 การแนะนำให้รู้จักกัน Introduction
มารยาทของชาวตะวันตกนั้นยังมีอีกอย่างหนึ่งคือการแนะนำให้รู้จักกัน เพราะในสังคมการพบปะกัน เราจำเป็นจะต้องมีการแนะนำให้ฝ่ายหนึ่งได้รู้จักอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เป็นประจำ และยิ่งถ้าเราอยู่ในวงสังคม หรือแวดวงธุรกิจอยู่ด้วยแล้ว การแนะนำตัวย่อมเป็นสิ่งที่หลีกหนีไปไม่ได้เลยครับ การแนะนำตัวหรือการแนะนำให้รู้จักกัน ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า introduce ผมจะเริ่มบทนี้ด้วยการให้คุณเป็นคนกลางทำหน้าที่แนะนำตัวคนหนึ่งให้กับอีกคนหนึ่งรู้จักนะครับ ประโยคที่เรามักจะใช้ก็คือ
I'd like to introduce my brother San.
ผมอยากจะแนะนำน้องชายของผม แซน ให้รู้จักกับคุณครับ
Here is my friend, Ms. Hollis, a lawyer by profession.
นี่เพื่อนของผม คุณฮอลลิส อาชีพทนายความครับ
Excuse me, Ms. Chong. May I introduce you to Mr. Robertson?
ขอโทษค่ะคุณชาง ดิฉันขอแนะนำให้คุณโรเบิร์ตสันรู้จักคุณ
มีข้อสังเกตอยู่ว่า การแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายรู้จักกันนั้น ควรจะแนะนำผู้น้อยหรือผู้อาวุโสน้อยกว่า ไปหาผู้ใหญ่ และควรกล่าวขอโทษผู้มีอาวุโสกว่า ก่อนการแนะนำทุกครั้ง แต่ถ้าเป็นการแนะนำระหว่างเพื่อนนั้น จะพูดอย่างไรก็ได้ จะแนะนำชื่อก่อน สถานที่ทำงานก่อน หรือเป็นอาชีพก่อนก็ได้ทั้งนั้นครับ จากนั้นเมื่อมีการแนะนำกันแล้วคำตอบรับหลังการแนะนำเพื่อแสดงความยินดีที่ได้รู้จัก เป็นการแสดงมารยาทต่อผู้ที่เราเพิ่งได้รู้จักกัน มีให้ใช้อยู่หลายประโยคด้วยกัน อย่างเช่น
I'm glad to meet you.
ผมยินดีที่ได้รู้จักกับคุณครับ
I'm very pleased to meet you.
ดิฉันยินดีมากที่ได้รู้จักคุณ
It's nice to meet you.
ผมยินดีที่ได้รู้จักคุณ
I enjoyed meeting you.
ฉันยินดีมากที่ได้รู้จักกับคุณ
ในบางกรณีคุณอาจจะต้องแนะนำตัวเองบ้างเหมือนกันนะครับ คุณอาจจะเคยได้ยินรูปประโยคเหล่านี้มาบ้างแล้ว นั่นก็คือ Let me introduce myself คือการขออนุญาตแนะนำตัวเอง จากนั้นก็บอกชื่อเสียงเรียงนาม อาชีพ อายุ หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าคุณจะต้องการบอกอะไรบ้าง ตามตัวอย่างนี้เป็นต้นครับ
Let me introduce myself. My name is Sam.
ขอให้ผมแนะนำตัวเอง ผมชื่อแซมครับ
Allow me to introduce myself. My name is Sandra.
ขออนุญาตให้ฉันแนะนำตัวเองด้วย ฉันชื่อแซนดราค่ะ
เอาล่ะครับ คราวนี้เราลองมาดูเหตุการณ์สมมุติกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การแนะนำกันไปแล้ว มาถึงตรงนี้ ผมจะให้แซมแนะนำให้แซนดรารู้จักกับจูน เพื่อนที่มาจากกรุงเทพ เพิ่งจะมาถึงลอสแอนเจลิสหรือ LA ไม่นานมานี้ จากนั้นแซนดรากับจูนก็พูดคุยกันเล็กน้อย
Sandra, I'd like to introduce a friend of mine.
แซนดรา ผมอยากจะแนะนำเพื่อนผมสักคนหนึ่ง
She has just arrived from Bangkok.
เธอเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับ
This is June Bennett.
นี่คือคุณจูนเบนเนตครับ
How do you do? Very glad to meet you, Miss Bennett.
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักกับคุณค่ะคุณเบนเนต How do you do? It's nice to meet you too. สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณเซนราเช่นเดียวกัน
How long have you been in L.A.?
คุณมาอยู่ LA นานเท่าไหร่แล้วคะ I just arrived 2 days ago. ฉันเพิ่งมาถึงได้2วันเองค่ะ
How do you feel about the weather here?
คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับอากาศที่นี่ It's fine. สบายทีเดียวค่ะ
I'm glad to hear that.
ฉันดีใจที่คุณว่าเช่นนั้นค่ะ
สำหรับประโยคหลักๆของบทนี้นะครับ ก็จะเป็น I'd like to introduce ที่ใช้ในการขึ้นต้นประโยค เมื่อต้องการจะแนะนำให้รู้จักกัน และ How do you do หรือ I'm glad to meet you นั้นก็ใช้เพื่อตอบรับการแนะนำเพื่อแสดงให้เห็นว่า ยินดีจริงๆ ที่ได้รู้จักกัน